ครับพบกับลุงสันนะครับ เดี๋ยววันนี้ลุงสันจะมา ผัดคะน้าหมู ให้คุณป้าได้กินนะครับ
อยากกินอยากกินอยากกินชอบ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 
โอ้ย ทีหลังพี่น้องอยากเกิดเป็นผัวเด้อเกิดเป็นเมีย มันจะสบายพี่น้องเอ้ย เออนะครับ เครื่องปรุงเรามีนะครับรสดีนะครับ รสดีหอยนางรมนะครับ แล้วก็ซอสปลาเขียวซอสปลาขาวแล้ว ชูรสแล้วก็พริกไทยนะครับพริกไทยนะครับ จากนั้นก็เป็นอันนี้ นี่กระเทียมนะครับ กระเทียมนะครับ แล้วก็พริกแล้วก็หมูนะครับ เดี๋ยวเราไปผัดให้ป้ากินนะครับ ครับการทำอาหารนะครับ เราต้องเช็ดกระทะก่อนนะครับเพราะคุณป้าครับ เชื้อสายจริงนะครับเชื้อสายจริงจริงปงลาวนะครับ ต้องเช็ดกระทะดีๆนะครับ นะครับ กระทะของป้าลีต้อง เงาสะดวกและเงาตลอดเลยนะครับโอ้โหเงาวับดูน้องนะครับ กระทะลองๆนะครับ ใส่น้ำมันลงไปนะครับ ไม่ต้องมากนะครับ ใส่น้ำมันลงไป รสชาติอร่อยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูเลยนะครับ ลุงสารใส่พริกบุบกับกระเทียมลงไปนะครับ แล้วก็โคลงเกรงเกรงเกรงครับ นะครับ อ่าให้มันหอมเลยนะให้มันหอมเลยนะให้มันหอมเลย ป้าลีบอกทำอย่างนี้ชอบนะทำนี้ชอบนะครับใส่หมูลงไปเลยนะครับ แล้วก็ตุเลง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 นะครับ ให้หมูสุกพอประมาณนะครับโอ้โหควันหุยป้าลีบอกว่าหอมแล้วหอมแล้วนะครับ เดี๋ยวเบาไฟหน่อยพี่น้อง นี่บอกว่าต้องใส่ไปอย่างนี้เลยนะครับโอ้ยพี่น้องเอ๋ยนะครับ ลุงไม่รู้ทำไงเพราะลุงมาลุงเป็นคนไทยนะครับ ต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนี้นะครับ นะครับ ป้าลีบอกว่าใส่ผักเยอะๆใส่เนื้อน้อยๆไม่งั้นเดี๋ยวเจ๊ง เพราะทุกวันนี้มันแพงมันแพงมันแพงนะครับมันแพง ครับ ก็สนุกเฮฮานะครับพี่น้องเอ้ย ต้องมีนั่งนิดหน่อยนะครับถึงจะแซ่บนี่โอ้โห นะครับโอ้โห แล้วก็ผัดไป แต่ถ้าเป็นผงนี่พอดีแล้วแต่ป้าลีบอกให้เอาออกหน่อย นะครับรอให้มันสุกนิดหนึ่งครับพี่น้อง นะครับผัดไปตอนนี้สุกแล้วสุกแล้วนะครับสุกแล้ว โอ้พี่น้องแซะหลายแซะหลาย แซะหลาย อืม นี่ครับ ข้าวบาลีล่องๆนะครับเพิ่ง ตักมาใหม่ๆเป็นข้าวหอมบักนอกบ้านนอกบ้านนอกนะครับ อาจจะไม่สวยเหมือน ในเมืองนะเป็นแบบบ้านนอกบ้านนอกนะ พอลุงสังมีเมียเป็นคงจีนผสมลาวนะนี่นี่ กับข้าวที่ คุณป้าลีชอบนะครับ นั่นคือคะน้าผัดคะน้าหมูนะอร่อยอร่อยนะป้าลีบอกชอบชอบงานนี้นะครับให้กดไลค์แชร์นะครับสวัสดีครับ